ว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขเคสวีซ่าที่ถูกปฏิเสธมานะคะ สิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องมองให้ออกว่าสถานทูตเนี่ยปฏิเสธวีซ่าเราด้วยเหตุผลอะไร บางคนถ้าเกิดว่าอ่านเฉพาะแต่ในใบปฏิเสธ แล้วแก้ไปแค่ตามจุดนั้นๆ จะพบว่าบางทีมันอาจจะยังไม่ผ่านอยู่ดี เพราะอะไร บางครั้งเนี่ยสถานทูตเขาอาจจะมีจุดอื่นๆนะคะ ที่เขายังไม่พอใจในเอกสารของเรา แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้เขียนเอาไว้ในใบปฏิเสธตอนครั้งแรกก็ได้ ทีนี้พอเรายื่นแก้ไขเข้าไปใหม่ แล้วเราไม่ได้ปิดจุดอ่อนต่างๆ ให้ครบถ้วนเนี่ย ก็เลยเป็นเป็นเหตุที่ว่าทำให้เราอาจจะถูกปฏิเสธวีซ่าอีกเป็นครั้งที่สองก็ได้ ทีนี้คนที่จะมองออกนะคะว่า การยื่นใหม่จะต้องทำยังไง ปิดจุดอ่อน เพิ่มจุดแข็งยังไงเนี่ย ก็คือจะต้องมีประสบการณ์ จะต้องเข้าใจว่าสถานทูตมองหาอะไร ชอบอะไร แล้วก็ไม่ชอบอะไรนะคะ ทีนี้ถ้าใครไม่แน่ใจก็สามารถนะคะที่จะส่งใบปฏิเสธนะคะ เข้ามาทักเข้ามาที่ ไลน์ หรือว่า Facebook ของ Get and Go ได้เลย แล้วยังไงเดี๋ยวเราคุยกันดูนะคะว่าในเคสของเราที่ถูกปฏิเสธมานะคะ มันควรจะมีการแก้ไขอะไรยังไง สามารถแก้ไขได้หรือไม่ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ